ประกาศ ช่อง Gun Hunter36 ไม่มีการจำหน่ายอาวุธปืน และเครื่องกระสุนทุกชนิด ทางเราเพียงนำอาวุธปืนมาทดสอบให้ท่านชมเพื่อความบันเทิง และแบ่งปันข้อมูลรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆปืนทุกกระบอกที่นำมาทดสอบนั้นเป็นปืนมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตาม และรับชม
When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy, make me wanna hola.
สวัสดีครับ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ มาเป็นนายแบบให้กับช่อง Gun Hunter นะครับ มาแทนคุณเจเล่นะครับผม เพราะว่าวันนี้ได้ปืน เก่านะครับ ปืน เรียกได้เลยว่าเก่านะครับ เพราะว่าเริ่มต้นสายการผลิตมาตั้งแต่ปี 1929 นะครับ เป็น Colt นะครับ ขนาดกระสุน .38 ซุปเปอร์นะครับ ปืนเคลียร์นะครับ ไม่มีกระสุนนะครับ ต้องขอขอบคุณเจ้าของปืนด้วยนะครับ ที่ให้ปืนมาทดสอบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบมารีวิวกันแบบบ้านๆเลยนะครับ มายิงเล่นในเชิงสันทนาการกันนะครับ ว่าปืนเก่าขนาดนี้นะครับ ยังใช้การได้หรือไม่นะครับ หรือว่ากลุ่มกระสุนอะไรจะเป็นยังไงนะครับผม ข้อมูลคร่าวๆของปืนนะครับ เป็นระบบปฏิบัติการแบบ 1911 นะครับผมเหมือนกับ.45 ของ Colt ทั่วไปเลยนะครับ แต่เป็นขนาดกระสุน.38 ซุปเปอร์นะครับ ก็คืออยู่ในกลุ่มของกระสุน 9 มม. เช่นกันนะครับ เพียงแต่ว่าเป็นขนาด9คูณ21 นะครับ ลำกล้องก็ 5 นิ้วนะครับ เป็น full size ลำกล้องประมาณ 5 นิ้วนะครับ ตัว body นะครับ ก็มิติตัวปืนเท่าๆกันเลยนะครับ เกือบเท่าๆกันกับ.45 ของ Colt ที่นิยมกันในท้องตลาดนะครับผม แมกกาซีนบรรจุได้ 9 นัดนะครับผม ถือว่าโอเคเป็นปืนที่ ไม่ถึงกับลูกดก แต่ก็เพียงพอกับการใช้งานนะครับผมสวยเลยทีเดียวขออนุญาตปิดสไลด์นะครับ เพื่อให้ชมความสวยงามครับ ปืนเคลียร์นะครับ ไม่มีกระสุน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบยิงกันดูนะครับผม ครับผมทีนี้เราจะมาลองนะครับ ยิง 38 ซุปเปอร์นะครับ Colt 38 ซุปเปอร์ 5 นัดนะครับ ในระยะประมาณ 10 เมตรนะครับ ด้วยกระสุนจริงนะครับ หัวเคลือบแข็งนะครับ ขออนุญาตบรรจุครับ ไกแข็งมากเลยครับ <laughs> โอเคเรียบร้อยนะครับปืนเคลียร์ไปดูเป้ากันครับ โอเคนะครับยิงคร่าวๆไกแข็งมากแล้วก็ศูนย์หน้านะครับใบศูนย์ค่อนข้างจะเล็กมากโอเคหลุด9มา2นัดนะครับในระยะ10เมตรกลุ่มก็ค่อนข้างพอใช้ได้นะครับ เป็นปืนที่ สมคำล่ำลือนะครับโอเคนะครับกลุ่มกระสุนก็ยังใช้ได้แล้วก็สภาพปืนกลุ่มกระสุนก็ ถือว่า fitting ของปืนยังดีอยู่ครับผมคราวนี้เราจะมาลอง ยิง Colt 38 Super นะครับด้วยกระสุนจริงนะครับหัวเคลือบแข็งนะครับในระยะประมาณ50 เมตรนะครับผม ขออนุญาตบรรจุครับ จำนวน5นัดนะครับ เคลียร์
สวัสดีครับ ผมโอเล่จาก Terktical นะครับ วันนี้ได้รับหน้าที่จากน้องเจเล่นะครับรู้สึกว่าน้องเจเล่จะไม่สบายตัวนิดนึง มาทำหน้าที่ยิง Colt .38 Super ตัวนี้นะครับ เป็นช่วงของการเผาผลาญกระสุน มาดูกันครับ ขออนุญาตยิงครับ เคลียร์ครับ เสียงนุ่มมาก ของดี
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จบการทดสอบเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับปืน Colt .38 Super นะครับผมทดสอบในเชิงสันทนาการนะครับรีวิวกันแบบบ้านๆเลยนะครับ ก็เพื่อเป็นวิทยาทานแก่หลายๆท่านที่อาจจะไม่เคยสัมผัสหรือไม่เคยเห็น ปืนตัวจริงเป็นๆสำหรับ Colt 38 Super นะครับ ถ้าจะ พูดว่าหาดูได้ยากก็ ในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าส่วนมาก ปืนที่เราเห็นคุ้นๆกันในท้องตลาดก็จะเป็นปืนรุ่นใหม่ๆกันนะครับโอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ
Swola, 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 swola.